เอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมอยู่กับผม Nenine นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำอะไรกันหรอครับตามชื่อคลิปเลยแล้วกันนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาทำถนนนะครับผมเรียกว่าสะพานลอยอะไรแบบนี้นะครับนี่ทำบนพื้นนี่มันน่าเบื่อนะครับผมทำทำบนแบบลอยฟ้าไปเลยนะครับแล้วก็มีเสาเจ้าเสามาตั้งแล้วกันนะเอาเป็นหิน หินแบบ stone ธรรมดาไม่ได้ stone แบบที่โดนขุดเลยไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นทางรางรถไฟด้วย ก็จะมีไปกลับไปกลับอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอนาคตเนี่ยเราก็จะมาแยกทำทางแยกไปทางนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับ ก็ อาจจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานมากๆเลยนะครับผม เอาละผมจะต้องขุดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เออ โอเคผมต้องขุดตรงนี้ก่อนแล้วผมก็จะเอาไปต่อเติมตรงนู้นนะครับเพราะว่าผมใช้เป็นบล็อกคอนกรีตนะครับผมนี่แบบนี้ โดนน้ำมันจะกลายเป็นตอนแรกมันเป็น powder นะครับผมเป็นผงอยู่เลยพอโดนน้ำก็จะกลายเป็น เออคอนกรีตแข็งนะครับผมเออเหมือน ที่เขาจะทำถนนนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะรีบขุดเลยแล้วกันครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับผม ตัดไปเลยนะครับผมเย่เอาละผมก็ได้มาเออทำสะพานตรงนี้แล้วล่ะโอเคผมต้องต่อ สะพานไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งก็ค่อนข้างใช้เวลายาวนานแต่การปูของผมนี่ก็คือเหมือนถนนนะถนนประเทศเรานี่แหละครับผมก็เป็น ตรงกลางจะเป็นเส้นสีเหลืองไงทุกคนอ่าใช่ครับ ทำถูกไหมเนี่ยอ๋อผิดผิดผิด เอาใหม่เอาใหม่ ยังไงวะเนี่ย อ่ะอย่างนี้อย่างนี้ โอเคเดี๋ยวผมว่าเพื่อเป็นการประหยัดเวลานี้ตัดไปดีกว่านะเพราะว่ามันจะได้ประหยัดเวลามากๆเลย ครับผมจะไม่อยากให้เวลามันยืดเยื้อนะครับ ซึ่งผมก็ต้องรีบทำไปหลายอย่างมาก ก็ โอเคเพื่อการประหยัดเวลาก็ตัดไปกันเลยแล้วกันนะ ผมจะปูทางนี้เสร็จจนกว่าบล็อกจะหมดนี่แหละบล็อกพอบล็อกมันหมดแล้วผมก็จะไปทำมาใหม่ พอบล็อกหมดแล้วผมจะไปทำมาใหม่นะครับ ก็ ผมมี gravel gravel นี่เต็มภูเขาเลยทรายก็เต็มเลยนะครับแถวนี้ก็เดี๋ยวไปขุดมาได้นะครับผมก็เพื่อเป็นการประหยัดเวลาก็ขอตัดก่อนแล้วกันนะครับผม ไปเลย let's go เอาละผมก็ทำเสร็จตรงนี้เป็นเรียบร้อยแล้วครับก็คือถนนสองเลนจริงๆก็ยังไม่เสร็จหรอกแต่มันก็เหลืออีกอีกแค่บล็อกเดียวนะครับ ซึ่งจะมี creeper เกิดเดี๋ยวผมจะตีมันตกไปข้างล่างนะครับ อุ้ยชิบหายแล้ว โอ้โทษโทษ ผมดีเลย์ไปหน่อยนึกว่ามันจะตีแล้วมันจะไม่ระเบิดนะครับ ไม่เป็นไรไปต่อไปต่อใหม่ได้นะครับ เอ้ยเดี๋ยวนอนก่อนดีกว่าผมก็จะมีอีกอย่างหนึ่งต้องทำนะครับก็คือทำ อุปกรณ์เพชรทุกอย่างนะครับผมแต่ชุดเกราะเพชรนี่เอาไว้วันหลังแล้วกันนะ ผมไปหาเพชรมาได้ทั้งหมดสิบแปดก้อนแล้วนะครับผม โอเคเราก็จะมาทำดาบ ขวานแล้วก็จอบนะครับผมแค่นี้พอละ เก็บเพชรไปก่อนนะครับเดี๋ยวไม่มีใช้ เอาละสามอย่างนี้แหละที่ผมจะเก็บไว้นะครับ ซึ่งส่วนโต๊ะ enchant ที่ผมก็ย้ายขึ้นไปข้างบนแล้ว แล้วก็เริ่มวางพวกชั้นหนังสือเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เลยอยู่แค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนะครับผมหกเจ็ดแปดอันนี่แหละ ก็จะเสร็จไปเรียบร้อยนะครับก็ไหนลองมาดูดิ ชั้นในสองนะครับผม แล้วก็ Bane of เออ Bane of มันคือยาฆ่าแมลงครับผม เออ sharpness sharpness สองเหมือนกัน อันนี้ Unbreaking Efficiency โอเค เกลือ เกลือมาก รู้สึกว่าไอ้พวกดาบเนี่ยจะเป็น sharpness สองกันหมดเลย อืม ผมต้องรอเวลสามสิบนะเพราะรู้สึกว่าไอ้ฟาร์มซอมบี้น่าจะใช้ไม่ได้เรื่องนะ ดีไม่ก็ผมจะต้องยืน เอ เอฟ เค ไปนะ ซึ่งมันไม่เกิดนะครับ โอเค แล้วเอาไว้แบบช่างมันแล้วกันนะ ค่อยไปฟาร์มเลเวลอย่างอื่นดีกว่า ซึ่งผมไม่มีไอเดียในการทำฟาร์มซอมบี้ มันไม่มีตัวอะไรเกิดออกมาเลย ไม่รู้ว่าผมต้องยืน เอ เอฟ เค ไว้ก่อนนะ ไว้ต้องยืน เอ เอฟ เค ไว้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ย เอาเออ ซอมบี้ตายแค่ตัวเดียว คือทำมาทั้งทำมันแบบตั้งนานเนี่ย ซอมบี้มีแค่ตัวเดียวนะ ที่มาแบบ ที่แบบตกมาตายอะไรเงี้ย มีแค่ตัวเดียวนะครับผม เอาละ เดี๋ยวผมขอเก็บพวกนี้ก่อน ผมจะเก็บพวกอ้อยก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย ผมว่าไม่ต้อง เอ เอฟ เค แม่งละ เออ ทำฟาร์มใหม่ดีกว่านะ ทำเปลี่ยนใหม่เลย เอา เอาตรงนี้ทิ้งไว้ ทิ้งไว้เฉย เพราะว่าผมคิดว่าทิ้งไว้เป็นอันนี้ก็พอละ ทิ้งไว้เป็นแบบ เออ เหมือนอนุสรณ์อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าทิ้งไว้เวลาผมหลงทางจะได้มีเห็นเสานี้มาแต่ไกลจะได้กลับบ้านถูกทางนะ เออ โอเค ก็ได้อ้อยมาห้าสิบอัน โอเคก็ดีนะครับ ทีนี้ผมก็ได้มาเก็บไอ้พวกแปลงผักของผม โอเค ก็ตามนี้นะ ผมมาเก็บพวกนี้ก่อนนะครับผม อุ้ย ทุกคน ข้าวหายไปหมดวะ แต่มันปลูกเองได้ด้วยนะครับทุกคน เฮ้ย สุดยอดมากเลย โอ้ เราเล่นนะครับ แหม รวดเร็ว รวดเร็วนะครับ ตอนนี้ใกล้จะหมดละ ผมรีบนอนดีกว่านะ โอเค รีบนอนแล้ว ครับ โอเค ก็ ผมก็เก็บเกี่ยวมาได้เยอะมากเลยนะครับ แต่ผมก็จะทำอะไรกินไม่รู้ ซึ่งกล่องก็เต็มแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาพวกของไม่จำเป็นไปทิ้งแล้วกันนะ เอาฝังลงดินไปเลย อย่างอื่นก็จะต้องแยกก่อนนะ งั้นผมจะแยกของไว้ก่อน ผมจะแยกพวกของไม่จำเป็นทิ้งแล้วกันนะ ก็เพื่อการ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาก็ตัดไปเลย ตัดไปกันเลยแล้วกันนะครับผม เอาละ ผมก็จะ เอ่อ ทำ ผมคิดออกแล้ว จะทำฟาร์มเลเวลไว้ตรงนู้นแล้วกันนะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงเนี้ย พื้นตรงเนี้ย เนี่ย เห็นลูกศรที่มันชี้ไหม ตรงนี้แหละครับผม เราจะทำตรงนี้แล้วกัน ส่วนไอ้ฟาร์มนี้ก็ช่างมัน วัวผมก็เพิ่งขยายพันธุ์แล้วนะครับ ฟาร์มแกะของคัดแยกทิ้งหมดแล้วนะครับ ก็อยู่ในหลุมนะที่ดินยัง ที่ดินมันเนี่ยยังยังไงเนี่ย ยังเป็นดินธรรมดายังไม่ใช่ดินอ่ะหายละ อ่า นะครับผม ก็ เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้ว ถนนยังไม่เสร็จนะ เหลือสองเลนสองเนี้ย ตรงนี้กับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ จริงๆยังไม่เสร็จหรอก มันเหลือ อันนี้ด้วย อ่าเป็นขอดูก่อน เหลืออันนี้ยังต่อไม่เสร็จเลย ผมก็จะ เอ่อทำ ต่อนะครับ ก็ จะทำต่อแล้วกันนะ เอาให้คลิปนี้ยาวๆหน่อย มันเจ็ดนาทีมันดูน่าเกลียดไปหน่อยนะครับ ก็ โอเค ก็ทำต่อเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปคราฟมาเพิ่ม แล้วก็เอาของไปเก็บอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะ ก็ จะเอาอีกสักสองสแต็กก่อนแล้วกัน เสร็จแล้วก็ค่อยว่ากันนะครับ โอเค ก็ตัดไปกันเลยแล้วกันนะครับ ตึ๊บ ตึ๊บ โอเค อ้าว หมดแล้วนะครับทุกคน เกลี้ยง โอเค แต่ก็ใกล้เสร็จแล้วตรงเนี้ย สองเลนนี้ใกล้เสร็จแล้ว เหลือแค่ตรงกลางนี่แหละ โอเค ก็ผมว่านะ ทำอีกไหม แต่ว่าทรายหมดแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้เหลือแปด วันนี้ แค่แปดนาทีพอป่าวะ เอ๊ะ ทำแค่นี้หรือว่าพอก่อน เดี๋ยวผมจะไปปักท็อตก่อนแล้วกันนะ เออ โอเค เอาไปปักท็อตก่อนแล้วกัน ตามทาง จริงๆผมจะไม่ปักท็อตแบบแบบนั้นหรอก แต่จริงๆผมจะทำเป็นเสาไฟเลยอ่ะ อืม แต่เดี๋ยวค่อยทำ ปักท็อตไปก่อน แบบว่าให้มันสว่างไปก่อน เพราะเดี๋ยวพวก creeper มันเกิดกันนะครับ เดี๋ยวมันไม่งั้น ได้บันเทิงแน่งานนี้นะครับ เอาละ เออ เอามา นี่นะครับ โอเค ทอส สี่แปดอัน อ่ะ เอามากัน เอ๊ะ ผมขอต้องนอน ผมคงต้องนอนก่อนละ โอเค เช้าแล้วนะครับผม ได้เวลาข้ามมาแล้ว เราตายง่ายจังวะ โดนแดดนะครับ เดี๋ยวตายไว โอเค ช่างมันเถอะนะครับ เดี๋ยว ผมต้องปักท็อตก่อน เอา อะไรของผมเนี่ย ปักโคตรมั่วเลย เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวปักตรงนี้แล้วกันนะ มันสว่าง ถึง มันน่าจะถึงตรงนี้อยู่แหละ เอาละ ค่อยๆจะปักไปแล้วกันนะ ผมก็จะปักไปเรื่อยๆ ตรงนี้ป่าวะ ปักปักไปก่อน เดี๋ยวค่อยแบบเอาออก จริงๆงี้ผมใช้ละวางรางรถไฟไง ใช่ ผมใช้วางรางรถไฟแบบเนี้ย อาจจะต้องทุบออกแล้วก็ไปวางข้างๆ หรือไม่ก็ทำเสาไฟรอรอไว้เลย ผมจะต้องใช้ จะทำเป็นในนี้นะ เอ่อ ตะเกียง ไม่ใช่ตะเกียง โคมไฟอะครับผม ยังไง พูดไม่ถูก แบบเนี้ย อืม แลมอะ เออ โคมไฟมั้ง เขาเรียกโคมไฟมั้ง น่าใช่ เอาละ เออ ปักตรงนี้ เราจะปักตรงนี้แหละ รอบๆนี้เนี่ย ให้มันสว่างนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาณาเขตของผม จะต้องไม่มี monster เกิดแน่นอน โอเค น่าจะสว่างพอแล้วล่ะ ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ โอเคนะครับ ก็ น่าจะโอเคแล้วล่ะ เดี๋ยวไปปักในหมู่บ้านสักหน่อยแล้วกันนะครับผม เออ ตรงนี้ อ่าฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะมืด มันก็จะมี monster เกิดง่าย เพราะว่าผมสังเกตซอมบี้เกิดที่นี่เยอะมาก อันนี้เป็นถ้ำนะ ก็ว่าได้เสียงซอมบี้จากไหน โอเค หมดแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว ก็ถ้าผมได้ชุดเกราะครบเซตเมื่อไหร่ก็ผมจะมาทำการค้าขายกับวิลเลจเจอร์ที่นี่แล้วกันนะ เอาละ ก็ค้าขายในที่นี้ก็หมายถึงว่า อัปเกรดหมู่บ้านให้มันมีประชากรเพิ่มขึ้น แล้วก็ดูปลอดภัยมากขึ้น อ่ะ แล้วก็ผมได้สร้างกระต๊อบของ butcher ไว้ butcher นี่พวก เอ่อ คนขายเนื้อ นี่คนนี้ เลยครับลุง อันนี้เขาขายพวกซุป ซุปนี่ก็ผมซื้อมาแล้ว คุ้มมาก กินแล้วมันได้ค่า ค่าหายหิวนี่เยอะ แล้วก็เนื้อหมูเจ็ดอันแรกเป็น emerald ได้อันนึง ก็ดีนะ จะได้ทำฟาร์มหมูนะครับ ก็ตามนี้นะครับ โอเค ส่วนก็มีพวก leather นะครับ ก็คือคนขายหนัง เกี่ยวกับหนังนี่แหละ นี่นะครับ leather worker ถ้าผมเอาหนังไปขายให้เขาเนี่ย เขาผมจะได้ emerald หนึ่ง แล้วก็ farmer อ่า ชาวนา ผมปลูกข้าวเยอะๆเนี่ย จะเอาข้าวไปแลกกับ farmer นะครับ และนี่ก็คนว่างงานคนหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเป็นพวก เอ่อ villager ที่ ที่เป็นตอนเป็นเด็กๆเนี่ยมันก็โตแล้วนะมั้ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่จำได้ว่ามี villager เนี่ย เออ เป็นเด็กอยู่สองตัว สองคนในบ้านเนี่ย ในหมู่บ้านนี้ อ่า แล้วก็มีคนทำแผนที่เยอะแยะนะครับผม โอเค farmer นี่คนนี้คนนี้ที่ผม เออ แลกขายข้าวเขานะครับ โอเค นี่ นี่เขาขายข้าวนี่ เลเวลสองแล้ว ถ้าผมเอาฟักทองมาแลกกับเขานี่ ก็ ก็จะปลดล็อกเวลสามแล้ว ถ้าปลด เออ ถ้าแลกของครบนะ แล้วก็ อืม มีคุกกี้กับ เออ แตงโมด้วย ก็ดีเหมือนกันนะครับ ถ้าผมทำฟาร์มแตงโมไปแลกกับเขานี่ก็ได้เงินดีเหมือนกัน emerald นี่ก็เหมือนเป็นเงินในเกมนี้แหละ โอ้ เจ็บ ช่างเถอะ แล้วก็ฟาร์มเด็กนี่ก็ค่อยเอาไว้ทำแล้วกันนะ ตอนนี้ ของผมเนี่ยทำเป็นแบบ เออ แบบเป็นเสาสูงๆไม่ได้ ต้องทำเป็นแบบพื้นของ bedrock ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ของผมไม่เกิด iron golem ไม่เกิดนะครับ น่าจะทำเป็นพื้นแบบเจ็ดคูณเจ็ดก็คือลึก ความลึกนี่คือเจ็ดบล็อก เจ็ดแปดเก้าบล็อกก็ประมาณนี้แหละ จริงๆมันไม่จำเป็นต้องเจ็ดก็ได้นะ เพราะถ้าบางทีเจ็ดของผมถ้าเป็นเจ็ดบางทีมัน iron golem อาจจะเกิดมาจากนอกกรอบที่ผมตั้งไว้ อาจจะต้องเป็นเก้าคูณเจ็ด อะไรแบบนี้นะครับ เก้าคูณเจ็ดหรือสิบคูณเจ็ดก็ได้ อ่ะ นี่ก็แล้วแต่ความสะดวกของผมนะ ก็ plan นี้ไว้เยอะมากเลย ซึ่งผมก็ทำถนนนี่แบบ ชอบถนนนะ เออ มันเป็นเอกลักษณ์ของผมดี ก็ทางก็เป็นอย่างนี้ ผมจะต่อเข้าไปในหมู่บ้าน ต่อเข้าไปในหมู่บ้านนะ ก็ เพื่อ แล้วผมจะต่อไปตรงตลาด ตลาด นี่คือตลาดนะ แล้วก็ต่อไปตรงกลางนี้ ตรงกลางนี้นะครับ เพื่อจะเวลาแบบผมต้องการวิลเลจเจอร์ไปขยายพันธุ์เนี่ย จะได้เอาไปขยายพันธุ์ นะครับผม เอาจริงนะผม เอาลากวิลเลจเจอร์ไปตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะทำทางแยกไว้เยอะๆเลย ตรงนี้นี่ ผมจะทำทำทางลงนะ ให้เขาลงไปทางนี้ เพื่อมาตรงนี้นะ ตรงนี้ เพื่อจะทำ แหล่งขยายพันธุ์ เนี่ยตรงเนี้ย เพื่อทำแหล่งขยายพันธุ์วิลเลจเจอร์นะครับ ก็คือ สมมติว่าผมต้องการวิลเลจเจอร์คนเนี้ย อ่ะ สมมติว่า ขออภัยกับเสียงลายด้วยนะครับผม ลืมปิดเสียงนะครับ ก็ สมมติว่าผมต้องการวิลเลจเจอร์เนี่ย ผมก็แค่ขนเอาเขาออกมานะครับ ก็คือขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนั่นแหละ จากสองคนไปก็เป็นสองคนสามคนสี่คนห้าคนนี้ ถือว่าผมต้องการทำ ฟาร์มเหล็กใช่ไหม ซึ่งการทำฟาร์มเหล็กนี่ก็คือผมจะต้องทำห่างจากหมู่บ้านร้อยสองร้อยบล็อกแล้วมั้ง ไม่แน่ใจ นะครับ พอทำฟาร์มเหล็กนี่ผมจะทำในไหนดีนะ ใช่ ที่แบบมันไม่ใกล้หมู่บ้านแล้วก็ไม่ไกล ตรงนี้แล้วกันนะ ตรงแหล่ง แหล่งน้ำตรงนี้แล้วกัน เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้แล้วกันนะครับ มันน่าจะห่างจากหมู่บ้านพอแล้วมั้ง เดี๋ยวค่อย ลองทำดู เอาไว้ part หลังๆแล้วกันนะ น่าจะ part สิบยี่สิบอย่างนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมไปหา อะไรทำอย่างอื่นต่อดีกว่า หรือว่าตัด part แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค ผมขอตัด part ผมขอตัด part เอ่อ จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ผมก็ ผมก็จะถางป่าสักนิดนึง มันรกไปหน่อย แล้วก็ผมจำได้ว่าฝั่งนู้นมีหมู่บ้าน แบบนี้อีกนะครับ เคยเดินไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้ไปรูทอะไรครับ เพราะว่า แค่เดินเล่นเดินสำรวจ เพราะผมไปหาถ้ำ ลงถ้ำแล้วก็เจอเพชรอยู่แปดก้อน อ่าแล้วก็ถ้ำผมก็สำรวจหมดแล้วมันก็ทางตันหมดแล้วนะครับ มันก็เลยกลับมาทำพวกอุปกรณ์อย่างที่เห็นนี่แหละครับผม ก็นี่นะครับ ก็เป็นถนนที่ผมสร้างเองแล้วก็จะจะสร้างเสร็จต่อนะครับผม ก็ ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ